สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ตุ๊กตากำลังเดินอยู่ที่ชายหาดพัทยาเหนือนะคะ น้องๆอย่าเข้าใจผิดนะคะคิดว่าช่วงคิดติดปีกวันนี้พี่ตาพามาเที่ยวทะเล แต่พี่ตาพามาเที่ยว Teddy Bear Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์หมีเท็ดดี้นะคะ เอาใจสาวกน้องๆหมีเท็ดดี้ให้ได้แอบกรี๊ดกันนะคะ แล้วก็ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ เพียงแค่เดินข้ามถนนไปก็ถึงแล้วค่ะ และตอนนี้พี่ตุ๊กตาก็พร้อมที่จะเข้าไปผจญภัยใน Teddy Island พร้อมกับนี่ฟุ๊บแผนที่คู่มือในการเดินทางแล้วก็พี่ตามีไกด์นะคะ เป็นพี่มะนาวรอพี่ตาอยู่ข้างในแล้วค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ อยากรู้ความเป็นมาของที่นี่มั่งจังเลยว่าทำไมถึงมาตั้งเป็นเมืองตุ๊กตาหมีอยู่ที่พัทยานี้ได้
ก็คือผู้บริหารเนี่ยซึ่งเป็นคนเกาหลีตอนเด็กๆเนี่ยก็คือคุณแม่เคยซื้อตุ๊กตาหมีให้แล้วก็เลยรู้สึกว่าผูกพันชอบรักตุ๊กตาหมีมาและทีนี้พอมีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยค่ะรู้สึกหลงรักประเทศไทยชอบคนไทยและทีนี้ก็เลยเอ้ยทำอะไรที่ทำธุรกิจอะไรได้ที่จะสร้างรอยยิ้มหรือว่าให้คนไทยได้มีโอกาสมาแบบใช้เวลากับครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมี Teddy Bear Museum ค่ะ
มีกี่ตัวคะในนี้
ประมาณ สองพัน ตัวค่ะ เพราะว่าของเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ โซนค่ะ แต่ละโซนก็คือจะตุ๊กตาต่างกันไป แต่ก็คือเป็นตุ๊กตาหมีทั้งหมด ธีมของที่นี่ก็คือเป็นการล่องเรือตามล่าหาสมบัติกับ teddy bear เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาตั้งแต่ทางข้างหน้าค่ะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตัว museum ของเราเป็นลักษณะของรูปเรือมังกร จะมีหมีกัปตัน ซึ่งจะเป็นแบบหัวหน้าในการออกตามล่าหาสมบัติ ก็เหมือนกับการที่เราไปตามเกาะต่างๆ เพื่อไปตามล่าหาสมบัติกับ teddy bear สิบสี่ โซนถ้าเกิดไล่แต่โซนแรกเลยกันนะคะ ก็จะเป็นโซนสมัยของอินคา แล้วก็พอถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์ก็เราจะมีเห็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆด้วย พอถัดมาอีกก็จะเป็นโซนซาฟารีค่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะไม่ได้เห็นแค่ตุ๊กตาหมีอย่างเดียวแล้วก็จะมีแบบเป็นยีราฟม้าลายมีช้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้ก็จะจำลองให้เหมือนแบบซาฟารีของจริงเลย แล้วก็มีในส่วนของรถแลนด์โรเวอร์ขึ้นไปนั่งจริงๆได้ด้วย ออกจากนี้ไปเห็นเป็นวัดเป็นโบสถ์มองข้ามทวีปได้ด้วยค่ะ ไปเจอของไทยเลย พอถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นในโซนของใต้ท้องทะเล ก็จะมีเป็นตุ๊กตาหมีนางเงือก ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนเทพนิยาย ตรงนี้ก็คือเด็กๆจะชอบเพราะว่าแบบสามารถเล่นสไลเดอร์ มีแบบพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ที่ที่หลายคนจะทราบอยู่แล้วว่าที่เกาหลีเนี่ยก็คือมีพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมีอยู่แล้วอ่าทีนี้พอมาเที่ยวที่นี่เขาก็จะเกิดคำถามว่าแล้วมันต่างกับที่เกาหลียังไงอืมเขาก็ตอบได้เลยอันนี้คือเป็นความแบบพิเศษของ Teddy Bear Museum แห่งนี้นิดนึงก็คือว่า ที่เนี่ยสามารถจับได้เล่นได้ทุกตัว คือไม่มีตู้กระจกกัน ข้อห้ามแทบจะไม่มีเลย คือเราอยากให้แบบว่าทุกคนสนุกกันได้ทุกมุมได้ทุกโซน ก็คือจะมีทั้งสามมิติก็มีไปเล่นได้เต็มที่เลยไม่ต้องกักที่นี่ เพราะว่าจับได้เล่นได้อยู่แล้ว
คือที่เตรียมมาก็คือกล้องถ่ายรูปต้องเตรียมให้พร้อม
ใช่แล้วชาร์จแบตมาให้เต็มเลยค่ะ ก็คือเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยก็คือสามารถแบบ happy enjoy ได้ทั้งวันนะคะ
เห็นไหมล่ะคะบอกแล้วว่าต้องถูกใจบรรดาสาวกของน้องหมี teddy bear แน่นอนค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่สนใจจะมาเที่ยว Teddymuseum นะคะ มาได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะคะเขาเปิดทุกวันเลย แล้วก็น้องๆเนี่ยที่ความสูงไม่เกิน เก้าสิบเซนติเมตรก็ประมาณนี้เข้าฟรีเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของพี่ตาแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับพี่ตาได้ใหม่ พร้อมกับช่วงของคิดติดปีกในวันศุกร์หน้ามาดูนะคะว่าพี่ตาจะพาไปเที่ยวไหน วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย